การใช้ตีนผีม้วนริมแบนนะคะ ใช้ตีนผีดีนะคะ เราจะเปลี่ยนตีนผีดีค่ะ ที่แถมมากับตัวเครื่องนะคะ ใช้คู่กับลายเส้นตรงนะคะ เส้นตรงก็คือลาย A ปรับตรงนี้โค้ดไปที่ A นะคะ ความถี่ห่างก็ปกติระหว่างสองหรือสามก็ได้นะคะ แล้วตัดไปผ้าประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ เพื่อเป็นการส่งผ้าได้สวยงามขึ้นนะคะ จับปลายใส่เข้าไปในม้วนกลมๆนะคะ อย่ามอเตอร์ได้เลยค่ะ จับผ้าให้เข้ากับแกนนะคะของตีนผี ส่งให้พอดีนะคะ ไว้สำหรับตกแต่งพวกเสื้อผ้าเด็กนะคะ ริมปลอกหมอนใช้ผ้าม่านนะคะ ริมเล็กๆระบายนะคะ เย็บง่ายๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ม้วนริมแบนค่ะ วิธีการทำม้วนกลมนะคะ ไว้ตกแต่งเสื้อผ้าเด็กนะคะ เย็บได้ทุกเนื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายืดหรือผ้าธรรมดานะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ม้วนกลมกับม้วนแบนข้างหน้าจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ข้างหลังจะเป็นร่องนี่ค่ะ ม้วนกลมจะเป็นร่องลึกนะคะ กลมๆนะคะ ม้วนแบนจะเป็นร่องแบนๆนะคะ อันนี้เราจะใช้ม้วนกลมนะคะ เราจะปรับลายนะคะ ให้ใช้ลาย C นะคะ ปรับโค้ดไปที่ลาย C ความถี่ห่างระหว่างหนึ่งครึ่ง หรือสองก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราต้องการถี่ห่างเท่าไหร่ เปลี่ยนตีนผีนะคะ ทำคล้ายๆม้วนแบนนะคะ ใส่ผ้าเข้าไปในแกนกลมนะคะ แล้วก็แซกเลยค่ะ ส่งผ้าให้เข้าแกนด้านหน้านะคะ ให้พอดีนะคะ ค่อยๆส่งผ้านะคะ จับประคองผ้าให้ตรง ตัวนี้ไว้สำหรับเย็บริมระบายเสื้อผ้าเด็กนะคะ หรือว่าเสื้อก็ได้นะคะ ตกแต่งได้หมดนะคะ นี่ค่ะ นี้ตีนผีม้วนกลม เย็บผ้ายืดได้ค่ะ ได้ทุกเนื้อผ้านะคะ ผ้าบางๆค่ะ